โอเคเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายใช่ไหม โอเค นะ โอ้จะได้เข้าห้องน้ำแล้ว เย้ เจอแล้ว กินข้าวก่อนนะทุกคน อย่าย้อนสอนมานะ หนูเลี้ยวอยู่ ทริปนี้คือเจอรถย้อนสอนเยอะมาก เราวนหาร้านก่อน ที่จอดรถ เริ่มเริ่มบิดได้แล้วเห็นปะ นี่ชิดก็จะแบบว่า ขาตั้ง มีการเอาลง ต้องใส่ให้ชินแล้วก็ เอาขาตั้งลงให้ชิน นะ อึบ เฮ้ย กว่าจะเอาขาตั้งลงได้แต่ละทริป โอเค เดี๋ยวเราขอพักกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเดินทางต่อนะ เพราะว่าคิดว่ากินข้าวเสร็จก็น่าจะแบบบื้นบื้นบื้นเลย เฮ้ย ว้าว้า ฮึบฮึบ ฮ่าตอนนี้ฮึบฮึบไม่ได้ตอนนี้ฮึบฮึบแห่แทน ฮึบฮึบฮ่าไม่ได้ ร้อน เดินทางก่อนนะนึงนะ อึบ โอเค ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวก่อน พี่มีโจ๊กไหมคะ
โจ๊กเป็นตอนเช้า
เหรอ มีข้าวไหม
มีมีข้าว
ไหนเอ่ย หนูมองไม่ค่อยจะเห็นเลย <laughs> ร้อนแดด
ถ้าทานเผ็ดเป็นซอสแจ่วถ้าทานไม่เผ็ดเป็นซอสเทอริ
ไม่เอาเผ็ดดีกว่า
เทริยากิเนาะ
ค่ะ
เป็นชุดเลยนะคะน้ำเป็นไฟด้วย
หนูขอเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำเปล่า
ได้ค่ะเป็นเป็นน้ำเปล่าเป็นไฟใหญ่ไหม
เฟรนช์ฟรายไม่เอาใหญ่
ไฟทานเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าค่ะนี่นะคะ
ค่ะทานนี้ค่ะ ทุกคน เราขอ นั่งก่อน <sighs> พร้อมออกเดินทางแล้วทุกคน ทุกคนจะบอกว่าชิคมานั่งนี่แต่บ่ายใช่ไหม ชิคได้ไปบ่ายสองค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมชิคนั่ง ไอ้นี่กับกล้องกับไมค์อยู่นะเสียงมันไม่เข้าอ่ะมันแบบไม่ได้เก็บเสียงอ่ะที่จริงก็อ๋อต้องใช้อะแดปเตอร์ของมันก็เลยแบบจ้า คือชิคก็เลยแบบอืม เข้าใจละ วุ่นวายกับไมค์อยู่นะทุกคนก็เลยอ่ะ ค่อยๆไป แล้วกันนะ ออกเดินทางแล้ว ชุดเรียบร้อยแล้ว เดินไปที่รถก่อนโอ้ แดดร้อนแรง แรงดีจริงๆแรงดีเหลือเกิน นี่ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะ จะไปถึงเท่าไหร่เนี่ย ก็น่าจะเย็นนะ โอเค เดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะแป๊บนึงนะ ขอสตาร์ทเครื่อง warm เครื่อง warm หนึ่งก่อนนะ เอ๊ะ อยู่ตรงกลางนะ โอเค ขึ้น โอ้หลุมใหญ่จัง โอ้ ค่ะ ทุกคน ได้เวลาไปแล้วนะ ทำไมมันบอกให้เข้าทางหลักอ่ะ โอ้ตรงนี้รถเยอะจัง ขวาสุดไม่ได้เพราะว่าขวาสุดทางกลับรถ พี่เขาจอแจกันจังเลย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็น ไรเราตามตามกัน เขาน่าจะทำทางแน่ๆเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เขาทำทางจริงๆด้วย เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ห้ามเข้าอ่ะ อ่าห้ามเข้าทางหลักอ่ะแต่ทำไมใน จี พี เอส บอกเข้าทางหลักล่ะ เออ ทาง ทางทางที่ชิคก็กดมอเตอร์ไซค์นะแต่ทำไมมันบอกว่าเข้าทางหลักอ่ะ แต่ว่าป้ายมันบอกว่ามอเตอร์ไซค์ห้ามเข้าอ่ะ ชิคยังมีเวลาแค่สี่สิบห้านาทีชั่วโมงนึงนะคะทุกคนถ้าช่วงไหนสมมติว่าชิคไม่ได้อ่านนะ ก็เดี๋ยวอาจจะวาร์ปไปเลยก็ได้คราวนี้ก็กะว่าจะพักผ่อนจากนี้ก็จะยิงยาวๆเลยอะ ว่าแบบแบตกล้องมันได้ประมาณนั้นก็คาดว่าน่าจะ ไอ้นี่ ได้ยาวๆ นี่ใช่ไหมวันนั้นเราไปนครสวรรค์กันนะแต่วันนี้เราจะไปสระบุรีเราไปถูเย่ ตกใจหมดนะถ้าวิ่งแบบ มอไซค์เข้าทางหลักไม่ได้นะคะ ไปเลย ทำไมเข้าทางหลักอีกแล้วเข้าไม่ได้นะ เขาเขียนป้ายห้ามมอไซค์ขึ้น แต่ตอนนี้คอแน่นไปหมดเลย เอียงไม่ได้ด้วยทุกคน เข้าเลนซ้ายใช่ไหม ทำไมไปชลบุรีพัทยาวะ เออ วังน้อยสิบเอ็ดโลอ้าวดิฉันจะถึงบ้านไหมเนี่ย อ้าว อ้าวข้างในขี่ได้ด้วยเหรอ พี่คะบิ๊กขี่ได้ด้วยเหรอ โอ๊ยหนึ่งช้าง อ้าวพี่เขาขี่ได้ด้วยเหรอ โอ้ อ่า มอ เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้แต่มันบอกให้เข้าทางหลัก โอเคได้ได้ เข้าใช่ คุณตำรวจนะนี่มีคุณตำรวจใช่ไหมเพราะว่า จี พี เอส มันบอกหนูเข้านะ อยู่ก็งอลงเฉย แป๊บนึงนะคะ อยู่ๆกล้องหลุดนะก็คิดว่าน็อตน่าจะหลุดนะทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ กล้องชิดหลุดนะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเป้าปตทหน้าก่อนนะ วิถี biker บวกบิดไปด้วยนะ เพราะว่าขี่เร็วเมื่อกี้ก็คือฟิบลงเลย อ้าวกล้องหายไปไหนหวะ เนี่ยหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนรอแป๊บนึงนะ กล้องชิคทำไมหลุดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอขอเคลียร์กับกล้องก่อนนะคะ ก็คือหลุด มันไม่แน่นอ่ะ ก็คือ แปดมันไม่เป็นนะทุกคน แต่พอเก้ามันก็คือหลุดอ่ะ ชิคไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชิคคิดว่าตัวล็อกมันน่าจะหลุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะใกล้ถึงปั๊มหน้าแล้วนะ คือเชื่อไหม ว่าตอนที่ไม่ออกทริปอ่ะ คือทุกอย่าง smooth เลยมากเลยนะทุกคน เชื่อปะ แต่พอจะออกทริปอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ชิคขอจอดแป๊บนึงนะ ก็คือกล้องชิคอะมันวูบลงนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิคไม่เข้าใจเพราะว่าชิคบิดเร็วไม่ได้นะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ตัวนี้ของชิคนะคะ มันมันเคลื่อนนะเมื่อกี้มันก็เลยโยกอ่ะแต่ตอนนี้คือไม่โยกแล้วอ่ะโอเค ชิคเอาหมุนแน่นแล้วนะอ่ะโอเค จะได้แบบพร้อมเดินทางเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะคะใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อนเดี๋ยวรีบไปละ เพื่อนๆได้ยินชิคใช่ไหม เสียงเสียงมันเข้าปะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไมค์อันไหนนะทุกคน <laughs> ก็ตกใจหน้าอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงนะ ก็คือจะมัดให้มันแน่นก็เมื่อกี้ขี่ก็คือวูบลงวูบลงนะ นี่มัดให้แน่นเลยนะอ่าไม่เคลื่อนแล้วนะ จะได้แบบขี่ได้นะเมื่อกี้ปิดกระจกอ่ะแต่ว่าจะได้ยินนะ เพราะว่าไมค์มันอยู่ข้างในได้ยินปะ อ่ะ คงว่าทุกคนจะได้ยินนะนี่นี่นะคะก็เลยแบบ มันน่าจะไม่โยกแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้มัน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 หมุนเลยแล้วก็ชิคก็แบบ อืมมันหลุดเลยอ่ะอ้าว ทำไมมันโยกเหมือนเดิมเหรอ อ้าว ทำไมยังโยกเหมือนเดิมอ่ะ เมื่อกี้น่ะเหมือน <laughs> อย่าโยกเซ อ่ะ มันจะกึกไม่เห็นกึกเลยอ้าว หลุด ปิดก่อน อ่ะโอเคกึกละ โอเคนะ โอเค โหนี่ก็ใช้เวลาไปเยอะนะเนี่ย กว่าเราจะออกได้นะ ปั๊มนี้คุ้นๆเลย <laughs> ที่เราแบบพักตลอดนะคะ โอเค อืม นะ นะคะแค่ถอนเกียร์ก็ใช้เวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวชิคขอขยับไปตรงนู้นก่อน ตั้งลำตั้งลำ ไม่ถนัด โอ้ เดี๋ยวนะ พร้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ โอเค เข้าเลนไหน ไหนนะ
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน จะบอกว่าอันนี้นะคะก็เป็นทริปครั้งแรกของ เอส พัน นะคะที่เราเอาไปนะคะ แต่จริงๆมันทริปครั้งที่สองนะที่เรากลับบ้านแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรก อ่า ทุกคนจะเห็นว่ามือชิคเนี่ยจับกับกล้องบ่อยใช่ไหม เออเนี่ยจะมาพูดเรื่องสาเหตุเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือการที่กล้องชิคอะฟลิปลงนะคะ มันก็คือตัวล็อกนะคะ ที่กล้องอ่ะมันมันหักไป ก็เลยทำให้มันฟลิปลง ตอนแรกก็ยังไม่รู้นะว่าสาเหตุจากอะไร ก็เลยว่าเออจอดอีกที่นึงแล้วก็เลยลองดู อ๋อ มันคือตัวล็อกมันหักนะคะ มันเป็นตัวล็อกของฐาน GoPro เก้ามันหัก แล้วชิคก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นตอนที่ชิคใส่อะ แล้วก็คือมันแก๊กอะ มันมันแก๊กแล้วตอนนั้นเราไม่รู้ไง เราก็คิดว่ามันแน่นไง อ๋อสรุปที่แก๊กที่เราได้ยินน่ะ นั่นคือแก๊กที่ไอ้ตรงฐานกล้องอีกมุมหนึ่งอะมันหักนะคะ แต่ว่าของแปดไม่เป็นนะที่ชิคพกไปนะคะ แล้วถ้าถามว่าทำไมชิคอะไม่ใช้แปด เพราะว่าชิคสลับกันใช้นะทุกคน เพราะว่าระยะการเดินทางที่เราเดินทาง ชิคเดินทางตอนกลางวันใช่ไหม แล้วกล้องอะมันก็คือโดนความร้อน ดังนั้นชิคก็เลยจะต้องพักกล้องแต่ละตัวนะคะ คืออย่างแปดอะก็สลับกันใช้กับเก้านะ เพราะว่าเราจะต้องพักด้วยความที่ความร้อนมากๆ ชิคเคยใช้แบบถ้ามันร้อนมากๆ มันจะ dead air แล้วมันจะแบบอัดไม่ได้นะ มันจะค้างนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ลุ้นการหลงทางไปกับชิคนะ ชิคก็เลยว่าโอเค งั้นก็เลยต้องสลับกันไป สรุปชิคก็รู้สาเหตุแล้ว ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แต่ถ้าถามว่าทำไมชิคถึงจอดบ่อยนะ จะบอกว่าที่ชิคจอดบ่อยนะคะ ก็คือเราก็อยากอัดบรรยากาศไปด้วยอะไรอย่างงี้ไปด้วย แล้วก็จอดพักด้วย คือถ้าชิคไม่ไม่อยากซัดยาวๆนะ ด้วยความที่นี่ก็เป็นทริปของ เอส พัน ของชิคครั้งแรกเลยนะ ที่ชิคเอามาก็เลยรอบที่แล้วเราก็ปวดหลังแล้ว รอบนี้ก็เลยแบบเออไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะเนี้ยมันก็คือจะทรงสปอร์ตมากกว่านะคะ ก็เลยเออค่อยๆไปแล้วกัน ระยะทางจริงๆมันก็ใช้เวลาอยู่เนาะ แต่ว่ากว่าเราจะออกได้จีปาถะได้ก็ใช้เวลามากๆเลย เอาเป็นว่ารอชมคลิปหน้าละกัน แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย